มาค่ะคลิปนี้มดจะพามาอัปเดตดูกวักมรกตดำด่างนะคะต้นนี้ชำ ทั้งกิ่งนะคะนี่ค่ะ ชำแล้วก็อบใส่แก้วไว้แบบนี้ค่ะตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนนะคะนี่ค่ะมดเขียนวันที่ไว้ วันที่ 6 เมษายนเนาะเดี๋ยวมดจะพามาดูนะคะว่าระยะเวลายังไม่ถึง1 เดือนเลยนะคะด้วยความที่ใจร้อนค่ะเราจะมาดูกันว่า น้องมีรากให้เรากันหรือยังนะคะถ้าไม่มีมันก็ต้องอบต่อนะคะแต่ด้วยความที่เราอยากจะรู้ว่าระยะเวลาไม่ถึงเดือนนะคะระบบรากน้องจะเป็นยังไงนะคะนี่ค่ะตอนนี้ เราจะต้องพยายามเอาน้องออกมาจากแก้วนี่ออกมาแบบนี้เลยค่ะ ออกมาแบบนี้เลยนะคะมาดูกันค่ะ กิ่งที่เราชำเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอวางไว้ก่อน น้องมีรากหรือเปล่าทุกคน นี่จ้า น้องมีรากนะคะทุกคนน้องมีรากค่ะ รากของน้องเยอะด้วย นี่นะคะน้องมีรากนะคะรากเยอะด้วยค่ะ ในเมื่อน้องมีรากแล้วนะคะวันนี้มดก็จะมาเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขานะคะจะใช้เป็นหินภูเขาไฟค่ะ นี่นะคะน้องเป็นดำด่างชมพูนะคะดำด่างชมพูแบบนี้จ้า เห็นไหมคะระบบรากเยอะแล้ว อัปเดตการชำกวักมรกตนะคะมดใช้วัสดุในการชำก็จะเป็นทรายผสมขุยมะพร้าวนะคะ นี่เลยค่ะยังไม่ถึง1 เดือนนะคะวันที่6จะครบ1 เดือนแต่เราใจร้อนมาดูกันผลปรากฏว่าสุดยอดมากค่ะทุกคนนี่ค่ะ หลังจากที่ เราได้อัปเดตว่าน้องมีรากเรียบร้อยแล้วมันก็จะมาปลูกนะคะโดยการใช้หินภูเขาซับไฟนะคะผสมเพอร์ไลท์นะคะ เป็นวัสดุที่ เพิ่มความโปร่งค่ะแล้วเราก็จะเติมปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะมดก็จะใส่มะพร้าวสับลงไปในกระถางเพื่อป้องกันไม่ให้หินภูเขาไฟหลุดลอดออกไปนะคะก็จะเติมหินภูเขาไฟแบบนี้ค่ะก็จะใส่ปุ๋ยให้น้องหน่อยนะคะเพราะน้องมีระบบรากแล้วค่ะเติมปุ๋ยบ้างนิดหน่อยนะคะหลังจากนั้นก็จะนำน้องมาตั้งวางเลยค่ะ นี่ค่ะ สำหรับเพอร์ไลท์แล้วก็หินภูเขาไฟ จะทำให้ ระบบรากน้องเดินดีนะคะเราก็เติมปุ๋ยเป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะหลังจากนี้ก็นำไปรดราดน้ำแล้วก็ตั้งวางไว้ในที่ร่มนะคะรอหน่อให้น้องมานะคะง่ายๆค่ะสำหรับการชำกวักมรกตนะคะด้วย ก้านหรือว่าชำทั้งกิ่งนะคะเพราะว่ามดเคยชำแบบชำใบให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นกันแล้วนะคะอันนี้ก็จะชำทั้งกิ่ง เป็นอันประสบความสำเร็จนะคะ ไปรดน้ำกันเลยจ้า น้ำก็เป็นน้ำเปล่าธรรมดานะคะ รดให้ไหลผ่าน กระถางไปเลย เพราะว่าวัสดุปลูก โปร่งมาก นะคะ นี่ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็นำเขาไปวางไว้ในที่ร่มก่อนสักอาทิตย์ก่อนที่จะนำเขาออกมาไว้ด้านนอกโรงเรือนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะมดก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมดด้วยนะคะคลิปหน้าโศภิตาจะพาทำอะไรมดจะพาทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ